เรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกเรายิ่งมีอะไรประหลาดๆเกิดขึ้นเยอะถูกไหมแต่ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะเล่าถึงการที่โลกเนี่ยได้รับบางสิ่งบางอย่างจากนอกโลกมาครับที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่เลย และเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้เราเองเนี่ยอาจจะมีไฟในการค้นคว้าหรือศึกษาเรื่องอวกาศเพิ่มเติมเลย จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพวกเรามนุษย์โลกเนี่ยได้รับเลเซอร์พลังงานสูงที่ถูกยิงมาจากอวกาศ จากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นนะครับ เรื่องราวนี้เป็นยังไงในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ผมตื่นเต้นและดีใจ ที่จะได้เล่าให้ทุกคนฟังเป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้เพิ่งเกิดขึ้นเองนะครับผมข่าวเนี่ยเพิ่งลงไปในวันที่ 8 เมษายนนี้เองนะครับ มาเรามาฟังกันเลยดีกว่าในรายการ Mystery World ในวันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นที่ในทวีปแอฟริกาใต้นะครับผมพวกเขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดมากๆเลย โดยกล้องโทรทัศน์วิทยุที่ใช้ในคราวนี้เนี่ยมีชื่อว่า MeerKAT นั่นเองนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ MeerKAT Radio Telescope ซึ่งมันไม่ใช่กล้องดูดาวแบบที่เฮ้ยเราเอาตาไปดูอะไรแบบนี้นะแต่มันจะเหมือนเป็นกล้องที่เอาไว้รับสัญญาณวิทยุนั่นเอง ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนจานดาวเทียมใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็เหมือนมีจุดที่เอาไว้ยิงเลเซอร์ออกมาได้แต่จริงๆมันไม่ได้แบบนั้นนะคือเรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยมันเหมือนอุปกรณ์ที่หลุดมาจากเรื่อง Star Wars เลยก็ว่าได้ครับโดยเจ้าไอสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถตรวจจับเลเซอร์ที่ถูกยิงมาไกลมากๆได้นะครับผมแล้วเลเซอร์อันนี้เนี่ยค้นพบว่ายิงมาไกลแบบจากคนละกาแล็กซี่ของโลกเลยอะยิงมาโป้งจนมาถึงที่โลกได้นะครับซึ่งระยะทางที่มันเดินทางมาเนี่ยระยะทางร่วมประมาณ 5,000 ล้านปีแสง แสงใช้เวลาเดินทาง 5,000 ล้านปี ซึ่งไกลมากๆ ไม่รู้จะไกลขนาดไหนเลยถูกไหมความไกลของ 1 ปีแสงเนี่ยก็ไกลแบบโอ้โหไม่รู้จะแบบให้สมองมนุษย์อ่ะมันสามารถนึกภาพหรือว่าจินตนาการถึงความไกลของมันออกได้ยากขนาดไหนเลยนะ คือมันคือระยะทางที่แสงเดินทางได้ใน 1 ปีอะครับ แล้วเอานี้ยิงมาไกลจาก 5,000 ล้านปีแสง เรียกได้ว่าเป็นเลเซอร์ที่ไกลที่สุดเลยนะครับผมที่มนุษย์เนี่ยเคยพบด้วยซ้ำที่เราได้พบ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ทำการตั้งชื่อให้กับมันแล้วนะครับผมว่าเมกาเมเซอร์โดยตัวของมันเนี่ยนะจะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าความเข้มข้นสูงที่ทำงานแบบเดียวกับเลเซอร์และในบางครั้งเนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะเรียกมันว่าเลเซอร์อวกาศ ทีนี้เองเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มขบคิดกันแล้วแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถูกยิงมาจากไหน ใครเป็นคนยิงแสงเลเซอร์อวกาศอันนี้มาได้เนี่ยแล้วไกลอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอารยธรรมที่ห่างไกลอยู่แล้วยิงเลเซอร์ออกมา เพื่อที่จะตรวจหาอารยธรรมอื่นๆในอวกาศได้หรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะมันไกลจนเราไม่สามารถไปรู้ได้ถูกไหมแต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาค่อนข้างจะเชื่อกัน แล้วก็เรียกได้ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นมากกว่าการที่มีอารยธรรมเอเลี่ยนอยู่บนอวกาศเนี่ยมันอาจจะเป็นรังสีเลเซอร์อะไรต่างๆ แม่เหล็กไฟฟ้าความเข้มข้นสูงที่เกิดจากการชนกันของกาแล็กซี่2แห่ง แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะเกิดการเกิดขึ้นเป็นดาวดวงใหม่ไปแล้วก็ได้นะครับ และสิ่งที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือ เรียกได้ว่าแสงอ่ะเดินทางมาต้อง 5,000 ล้านปีแสงถูกไหมเท่ากับสิ่งที่เราเพิ่งได้รับเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว 5,000 ล้านปีนั่นเองครับณปัจจุบันนี้เนี่ยดวงดาวที่เกิดขึ้นใหม่ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมก็หายไปแล้วแหละครับถูกหลุมดำเนี่ยดูดเข้าไปแล้วนั่นเองสรุปง่ายๆก็คือมันคือเลเซอร์อวกาศที่เดินทางมาจาก 5,000 ล้านปีก่อน ซึ่งเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากแล้วก็อยากจะศึกษามันเพิ่มเติมเป็นอย่างมากเลยเพราะถ้ามันเกิดจากการชนกันระหว่างกาแล็กซี่จริงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นหัวข้อในการศึกษานะครับผมที่น่าสนใจเพราะว่าในตอนนี้เองอ่ะโลกของเราอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกถูกไหมแล้วกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเองเนี่ยนะครับผมจากการคำนวณแล้วเนี่ยในช่วงอนาคตที่จะมาถึงอาจจะเป็นอนาคตอันไกลหน่อยก็แล้วกันจะรวมเข้ากับกาแล็กซี่แอนโดรเมดานะครับโดยมันจะพุ่งเข้ามาชนกันและน่าจะรวมเข้าไปกลายเป็นกาแล็กซี่ใหญ่กาแล็กซี่เดียวซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยอยากจะมีโอกาสเห็นมันเหลือเกินนะครับแต่เราคงจะตายกันไปแล้วนั่นเองเพราะว่ากว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยอีกต้องประมาณ 4,500 ล้านปีนะครับก็อีกนานมากๆเลยก็เรียกได้ว่าพอมองกันในสเกลอวกาศเนี่ยโอ้โหมนุษย์เนี่ยเหลือตัวจิ๋วเดียวเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะครับก็น่าสนุกแล้วก็เรียกได้ว่าน่ารู้เป็นอย่างมากเลยนะครับมีอะไรที่แบบเจ๋งๆเต็มไปหมดเลยถูกไหมเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เนี่ยท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องราวอันไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ